ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะพ่อแต้มจะพามาติดตามเลขหลวงพี่แขกนะครับเนาะหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมานะครับ FC ล่าง 92 93 69 วิ่ง 9 ล่าง ส่วนบน 704 วิ่งบน 0 กับ 9 นะครับเนาะ04 40 93 96 ก็ถือว่าเข้าเนาะครับ FC เนาะครับเลขน้อยหางเข้าแต่ว่าให้ล่างนี่เข้าตัวตรงบน ให้บนเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะเอางวดนี้เลยตะเดเบิ่งนำกันครับ FC
มันเสียดายแต่4004เล่านี่แหละ
อ่า
ลาวครับผม
อันนั้นของแท้เอาอันของแท้คือยังมี50นำอันนี้ก็แท้เด้นี่
อันนี้
โอ้โหบ่แม่นบ่แม่นหลวงพี่ลาว
เนี่ย
เอออย่ามั่ว
ไม่อยู่ไสเนาะบาดนี้
บอนเมาหนึ่งซอยจุกันเนาะบาดนี้เนาะ
บ่ใส่จั่วพี่น้อง
โอ้เป็นไปทั่วละ98ก็ได้มีแต่
นมัสการครับผมฮัลโหล
เจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับ
ครับผมนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
อ้าวของหลวงพี่นี่ก็เข้า
ครับ อ่า
69ตรงๆแน่นอนหลวงพี่ให้ตกกลับความ 6996
แม่นอยู่
เอาเบิ่งตัวอย่างไปแล้วพี่น้องผู้ชม
ถือว่าเขาถือว่าแม่นแล้ว
บัดนี้ถือว่าแม่น
ครับ กลับให้พร้อมเนาะเดี๋ยวซัก
งว ดวันที่16ตุลาคมนี่หลวงพี่จะฟันให้บนล่างคือเก่าวะครับ
บนล่างคือเก่า
บอกแห้งแน่บอกคอยเลย FC แห้งหูหนวกอยู่
อืม
โอ้ยอย่าฟังเสียงโอ้ยอย่าไปอยากฟังเสียงกันเนาะ
โอ้
FC อยากฟังเสียงแหม
โอ้เอา
ครับขอโทษสาไป
แซ่บแล้วว่าปลาข้อกระไดแกงปลาแซ่บแล้วโอ้ยมันมีแห้งเนาะจะกินเขาอิ่มแบบมันมีแห้ง
<laughs> ครับไม่แห้งก็เก่าแล้วบัดนี้เอาบัดนี้สิมาตามแนวทางของหลวงพี่หลวงพี่แขกคือเก่าเนาะครับเนาะ
พี่แขกเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เสียงฝนมันก็ตกหน่อยนึงโทรศัพท์ก็จังเสียงคอยเถอะเนาะบัดนี้ก็ยังเร่งสุดเสียงอยู่เอาบัดนี้หลวงพี่เว้าต่อ
เอา เอาบนก่อนเนาะ
ครับเอาบนก่อน
ครับบน
บนก่อนวิ่งบน
ครับวิ่งบน
ห้าวิ่งบนห้า
วิ่งบนห้า
สำบาย
ห้าเม็ดเดียววะครับหลวงพี่
อ้าวย่างอีกตัวหนึ่งโย
วิ่งห้ากับ
ห้าแล้วก็ ห้าแล้วก็หก
ห้ากับหก
ห้ากับหกบน
ครับเบาแห้งเนี่ยฝนตกแห้งหลวงพี่
เอา วิ่งห้าวิ่งห้ากับหก
ครับ
เด่นห้า
วิ่ง ครับ
เด่นห้ารองหก
ครับผม เด่นห้ารองหก
เด่นห้ารองหก
ครับ เอาไปนี่จับคู่ครับผม
จับคู่ เอา15
15ครับ
15แล้วก็61
1561ครับผม
1561 60
60ครับผม
95
95
หมดแล้ว
มีตัวนี้บ่หลวงพี่
เดือนล่าง ฮะ
มีตัวนี้บ่บน
เน้น
นี่เท่านั้นละ
เน้นเน้นห้า
บัดนี้บนบัดนี้ล่างบัด
เน้นตัวไหนครับบน
เน้นห้า
1561095
เน้น15 15กับ61นั่นละ
15กับ61
เข้าหาในงามนี่
เอา 95กับ60 มันตัวร่องเนาะ
อันสามตัว
เอาเลข3 ตัว
เอาสามตัวนะ
เอาสามตัวบนว่ามีบ่
3ตัวบนตัวไหนครับหลวงพี่
615
กับ615
กับ915
915
แน่ละมีสองตัวเท่านั้นละ
ครับผม เน้นอยู่บ่ครับผม
อันนี้ มันค่ามันเท่ากัน
คุณค่าทอกันเนาะ
เอาเสมอตัวรอดมัน615 6กับเอามันตัวเดียวกันนะ
ครับผม เอาบัดนี้ล่างครับผมล่าง
เอาล่างบัดเนี่ยล่าง
กับล่าง
วิ่งศูนย์
วิ่ง
ล่างนี่วิ่งศูนย์
กับวิ่งศูนย์
รองห้า
ศูนย์รองห้า
เด่นศูนย์รองห้า
ครับ
จับคู่
ครับจับคู่
จับคู่06
ครับ06
10
ครับ10
03
03
95
ตัวเดียวตัวเดียว
95
ตรงกับบนได้เลย
อืม
เอา
59
ตัวใดกว่าหลวงพี่
59 59
59 9559เนาะ
เออแม่นเบิดแล้วเบิดอยู่หมอง59ละ
ครับ
ตัวเน้นที่บัตรนี่
ตัวเน้น
เน้น 06กับ10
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 ครับผม
เบิดเนียนแซ่บ มีแต่สิรวยอย่างเดียวบัดนี้
ครับ
อืม
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงหลวงพี่แห้งแล้วฝนตกแล้ว FC เพิ่นบ่หาวแหม
โอ้ยจังสิหลาก็สิหมาน
ครับ
ฝนตกหมดมือทั้งใต้บ้าน
ตั้งฝุ่นฝนตกบ่หลวงพี่
บ่ตกนี่เยี่ยมนี่ก็สิกวนไปไหม้เท่านั้นแล้ว
ว่า
อืม ถ้าคุณฝนบ่ตกบ่ได้เว้ย
ฟ้าเดียวกันคือบ่ตกเนาะฝนนี่เนาะ
มันตกบ่ทั่วฟ้าดอก
ครับผม ฝนตกไม่ทั่วฟ้า หาปลาไม่ได้เท่ากันบ่
อืม
แม่นแล้ว อุ้ยก็ยังมีคำก่อนแหละเนาะ เป็นอารมณ์ดีแล้วเนาะบ่มันเข้าสามโตเนาะบ่น
ครับผม ต้องแค่จีเข่าสามตัวแล้วหลวงพี่
คืออยู่ได้งวดนี้
ย่านอยู่ ในเฮ่อยู่ดอกม่วนเนี่ย
ครับมีเฮนบ่ครับผม
เฮ่เฮ่
เอาจังใดจังใดงวดนี้ให้มาต้นคลิปงวดแรกอะต้นคลิปนี้
ครับ
จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ครับหลวงพี่
คันฝันดีสิโทรไปหาโยคันฝันคือจังหวัดวันนั้นน่ะโอ้ฝันคักฝันเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ว่าคันฝันดีแล้วสิโทรไปซ้ำอยู่ดอก
ครับผม
เพราะคันลืมโอ้ยเสียดาย
ครับ
แก่นคัก
เอาไม่ยังจะฝาก FC อีกว่าครับหลวงพี่เลขชุดนี้มีความมั่นใจหลายปานใด
เอา 1,001% เหมือนเดิม
ว่า คิดว่าสิมาบนมาล่างมาทั้งบนทั้งล่างได้บ่หลวงพี่
อาจจะต่ำบนล่างสามตัวพร้อมหมดแล้ว
โอ้ สามตัวจะทั้ง
ออกพรรษาแล้วนี่
ครับ ออกพรรษา
ออกพรรษาแล้ว
ครับออกพรรษาลาพระเจ้า
นี่ คักแล้ว
ครับออกพรรษาลาพระเจ้า กินข้าว ใหม่ เนาะ
ปูทองคำบนกับมาอยู่น้ำเป็น3-4 หมื่นแล้วปูทองคำ
ครับผม
ถ้าจะเอาขันหาแต่งมาพอดี มาหอดฝันเลยยังวะคนว่าหันโอ้
ครับผม
ฝันคักฝันเนี่ย ปูทองคำมันอยู่กับภูเขาแล้วมีสององค์เลยเนี่ยแต่เนี่ยโอ้
อืม ครับ
อืม
เอาวันนี้ขอกราบนมัสการหลวงพี่ ที่แบ่งปันแนวทางของงวดวันที่1 16 ตุลาคมนะหลวงพี่เนาะ
16 ตุลาคม
จากหลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทย
ครับ
เป็นแล้ว
<laughs>
สบายดี
<laughs>
สำบายดี
ครับ สมบายดีที่ เอาครับผมกราบนมัสการครับ
ครับผมกราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญเบอร์ออนอายุวันโนสุขังพลัง
ครับผมสาธ
ครับผมสาธ
สา
ุ
ุ
ธุ
ครับ เอา FC แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาก็ได้เบิ่งแล้วนะครับต้นคลิปนะครับเนาะเลขหลวงพี่แขก ก็ให้ล่างออกบนให้บนก็ออกบนตัวกลับเนาะครับเนาะ
เอา
ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับเลขหน่อยหาง
ให้บน ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
งวดนี้ วิ่ง5กับ6เด่นที่5เนาะครับเนาะมี15 61ที่ตัวเน้นเนาะครับเนาะ60 95เลข3ตัวกัน615 915นะครับ FC ส่วนเลขล่าง0กับ5เนาะครับเนาะ เน้นที่0ก็มี06 10 03 95 59กลับกันได้พร้อมเนาะ FC เนาะ เอามากกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อ FC เลขหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมาเข้าเนาะครับเนาะงวดนี้ก็คิดว่าจะเข้าอยู่ครับ FC เบิ่งตัวเลขมันงามนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อขอให้
สีแดงเขียนหนังสืองาม
FC ทุกคนเนาะครับเนาะโชคหมานถูกหวยรวยเงินกันวันที่16ตุลาคม65นี่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะพ่อแต้มจะพามาติดตามเลขหลวงพี่แขกนะครับเนาะ หลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมานะครับ FC ล่าง92 93 69วิ่ง9ล่าง ส่วนบน 704วิ่งบน0กับ9นะครับเนาะ04 40 93 96ก็ถือว่าเข้าเนาะครับ FC เนาะ ครับเลขหน่อยหาง เข้าแต่ว่าให้ล่างนี่เข้าตัวตรงบน ให้บนเข้าตัวกลับนะครับเนาะ เอางวดนี้ได้แต่เด้ เบิ่งนำกันครับ FC
เมื่อเสียดายแต่4004เล่านี่แหละ
ลาวครับผม
อันนั้นของแท้เอาอันของแท้คือยังมี50นำ
อันนี้
อันนี้ก็แท้เด้นี่
โอ้โหบ่แม่นบ่แม่นหลวงพี่ลาว
เนี่ย
อย่ามั่ว
ไม่อยู่ไสน้องบาทนี่
บอนเมาหนึ่งซอยจุกันเนาะบาดนี้เนาะ
มาใส่จั่วพี่น้อง
โอ้เป็นไปทั่วละ98ก็ได้ มีแต่
นมัสการครับผม ฮัลโหล
เจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับ
ครับผมนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
อ้าวของหลวงพี่นี่ก็เขา
ครับ อ่า
69ตรงๆแน่นอนหลวงพี่ ให้ตกกลับความ 6996
แม่นอยู่
เอาเบิ่งตัวอย่างไปแล้วพี่น้องผู้ชม
ถือว่าเขาถือว่าแม่นแล้ว
บัดนี้ถือว่าแม่น
ครับ กลับให้พร้อมเนาะ เดี๋ยวซัก
งว ดวันที่16ตุลาคมนี่ หลวงพี่จะฟันให้ บนล่างคือเก่าวะครับ
บนล่างคือเก่า
บอกแห้งแน่บอกคอยเลย FC แห้งหูหนวกอยู่
อืม
โอ้ยอย่าฟังเสียงโอ้ยอย่าไปอยากฟังเสียงกันเนาะ
FC อยากฟังเสียงแหม
โอ้เอา
ครับขอโทษสาไป
แซ่บแล้วว่าปลาข้อกระไดแกงปลาแซ่บแล้ว โอ้ยมันมีแห้งเนาะอันที่เขาอิ่มเราคนมีแห้ง
<laughs> ครับไม่แห้งก็เก่าแล้วบัดนี้ เอาบัดนี้สิมาตามแนวทางของหลวงพี่ หลวงพี่แขกคือเก่าเนาะครับเนาะ
พี่แขกเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เสียงฝนมันก็ตกหน่อยนึง โทรศัพท์ก็จังเสียงคอยเถอะเนาะบัดนี้ ก็ยังเร่งสุดเสียงอยู่
เอา
เอาบัดนี้หลวงพี่เว้าต่อ
เอาบนก่อนเนาะ
ครับเอาบนก่อน
ครับบน
บนก่อนวิ่งบน
ครับวิ่งบน
ห้า วิ่งบนห้า
วิ่งบนห้า
สำบาย
เม็ดเดียววะครับหลวงพี่
อ้าวย่างอีกตัวหนึ่งโย
วิ่งห้ากับ
ห้าแล้วก็ ห้าแล้วก็หก
5กับ6
ห้ากับหกบน
ครับเบาแห้งเนี่ยฝนตกแห้งหลวงพี่
เอา วิ่งห้าวิ่งห้ากับหก
ครับ
เด่นห้า
วิ่ง ครับ
เด่นห้ารองหก
ครับผม เด่น5 รอง 6ครับ
เด่นห้ารองหก
เอาไปนี้จับคู่ครับผม
จับคู่ เอา15
15 ครับ
15แล้วก็61
1561ครับผม
15 61 60
60ครับผม
95
95
หมดแล้ว
มีตัวนี้บ่หลวงพี่
เดือนล่าง ฮะ
มีเท่านี้บ่บน
เน้น
นี่เท่านั้นละ
เน้นเน้นห้า
เบิดแล้วบนบัดนี้ล่าง
เน้นตัวไหนครับบน
1561
เน้นห้า
60 95
เน้น15 15กับ61นั่นละ
15กับ61เอา
95ในงามนี่
95กับ60 มันตัวรองเนาะ
อันสามตัว
เอาเลข3 ตัว
เอาสามตัวทั้ง
เอาสามตัวบนว่ามีบ่
3ตัวบนตัวไหนครับหลวงพี่
615
กับ615
กับ915
915
แน่ละมีสองตัวเท่านั้นละ
ครับผม เน้นอยู่บ่ครับผม
อันนี้ มันค่ามันเท่ากัน
คุณค่าทอกันเนาะ
เอาเสมอตัวรอดมัน615 6กับเอามันตัวเดียวกันนะ
ครับผม เอาบัดนี้ล่างครับผมล่าง
เอาล่างบัดเนี่ยล่าง
กับล่าง
วิ่งศูนย์
วิ่ง
ล่างนี่วิ่งศูนย์
กับวิ่งศูนย์
รองห้า
ศูนย์รองห้า
เป็นศูนย์รองห้า
กับ
จับคู่
ครับจับคู่
จับคู่06
กับ06
10
กับ10
03
03
95
ตัวเดียวตัวเดียว
95
ตรงกับบนได้เลย
อืม
เอา
59
ตัวไหนกว่าหลวงพี่
59 59
59 95 59เนาะ
เออแม่นเบิดแล้วเบิดอยู่หมอง59ละ
ครับ
ตัวเด่นอยู่บัดนี่
ตัวเน้น
เด่น 06กับ10
06กับ10
0 06กับ10
ครับผม
ไม่เนียนแซม มีแต่สิรวยอย่างเดียวกัน
ครับ
อืม
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงหลวงพี่แห้งแล้วฝนตกแล้ว FC เพิ่นบ่หาวแหม
โอ้ยจังสิหลาก็สิหมาน
ครับ
ฝนตกหมดมือทั้งใต้บ้าน
ตั้งฝุ่นฝนตกบ่หลวงพี่
บ่ตกนี่เยี่ยมนี่จะสิกวนไปไหม้เท่านั้นแล้ว
ว่า
ทั้งฝุ่นฝนบ่ตกบ่ได้เลย
ฟ้าเดียวกันคือบ่ตกเนาะฝนนี่เนาะ
มันตกบ่ทั่วฟ้าดอก
ครับผม ฝนตกไม่ทั่วฟ้า หาปลาไม่ได้เท่ากันบ่
แม่นแล้ว อุ้ยก็ยังมีคำก่อนนะเนาะ อารมณ์ดีแล้วเนาะบ่มันเข้าสามโตเนาะหมด
ครับผม ต้องแค่จีเข้าสามตัวแล้วหลวงพี่
คืออยู่ได้ทั้งหมดนี่
ยากอยู่ ในเฮ่อยู่ดอกงวดเนี่ย
ครับมีเฮนบ่ครับผม
เฮ่เฮ่
เอาจังใด
ครับ
จังใดงวดนี้ให้มาต้นคลิปงวดแรกอะต้นคลิปนี่ จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ครับหลวงพี่
คันฝันดีสิโทรไปหาโยคันฝันคือจังหวัดวันนั้นน่ะโอ้ฝันคักฝันเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ว่าคันฝันดีแล้วสิโทรไปซ้ำอยู่ดอก
ครับผม
เพราะคันลืมโอ้ยเสียดาย
ครับ
แก่นคัก
เอาไม่ยังจะฝาก FC อีกว่าครับหลวงพี่เลขชุดนี้มีความมั่นใจหลายปานใด
เอา 1,001% เหมือนเดิม
ว่า คิดว่าสิมาบนมาล่างมาทั้งบนทั้งล่างได้บ่หลวงพี่
อาจจะต่ำบนล่างสามตัวพร้อมหมดแล้ว
โอ้ สามตัวจะทั้ง
ออกพรรษาแล้วนี่
ครับ ออกพรรษาครับออกพรรษาลาพระเจ้า
สิออกพรรษาแล้ว เด็กคักๆแล้ว
ครับออกพรรษาลาพระเจ้า กินข้าว ใหม่ เนาะ
ปูทองคำบนกับมาอยู่น้ำเป็น3-4 หมื่นแล้วปูทองคำ
ครับผม
เขาจะเอาขันหาแต่งมาพอดี มาหอดฝันเลยยังว่าคนว่าไงโอ้
ครับผม
ฝันคักฝันเนี่ย ปูทองคำมันอยู่กับภูเขาแล้วมีสององค์เลยเนี่ยแต่เนี่ยโอ้
อืม ครับ
อืม
เอาวันนี้ขอกราบนมัสการหลวงพี่ ที่แบ่งปันแนวทางของงวดวันที่1 16 ตุลาคมนะหลวงพี่เนาะ
16 ตุลาคม
จากหลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทย
ครับ
เป็นแล้ว
<laughs>
สบายดี
<laughs>
สำบายดี
สบายดีที่ เอาครับผมกราบนมัสการครับ
ครับผมกราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญเบอร์ออนอายุวันโนสุขังพลัง
ครับผมสาธ
ครับผมสาธ
สา
ุ
ุ
ธุ
ครับ เอา FC แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาก็ได้เบิ่งแล้วนะครับต้นคลิปนะครับเนาะเลขหลวงพี่แขก ก็ให้ล่างออกบนให้บนก็ออกบนตัวกลับเนาะครับเนาะ
เอา
ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับเลขหน่อยหาง
ให้บน ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
งวดนี้ วิ่ง5กับ6เด่นที่5เนาะครับเนาะมี15 61ที่ตัวเน้นเนาะครับเนาะ60 95เลข3ตัวกัน615 915นะครับ FC ส่วนเลขล่าง0กับ5เนาะครับเนาะ เน้นที่0ก็มี06 10 03 95 59กลับกันได้พร้อมเนาะ FC เนาะ เอามากกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อ FC เลขหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมาเข้าเนาะครับเนาะงวดนี้ก็คิดว่าจะเข้าอยู่ครับ FC เบิ่งตัวเลขมันงามนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อขอให้ FC ทุกคนเนาะครับเนาะโชคหมานถูกหวยรวยเงินกันวันที่16ตุลาคม65นี่เนาะครับเนาะ
สีแดงแผ่นนึงงาม
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับผม